สวัสดีครับ IT ทริปคอมพิวเตอร์ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม i9 นะครับจะมาสอนวิธีการ แก้ไวรัสซ่อนไฟล์ซ่อนโฟลเดอร์นะครับ ในแฟลชไดร์ของเรา หลายๆ ครั้งนะครับที่แบบเราใช้แฟลชไดร์ร่วมกันแล้วไปก๊อปงานมา แล้วพอมาดูอีกที โปรแกรมแอนตี้ไวรัสแจ้งเตือนเฮ้ย อ้าวติดไวรัส แล้วส่วนใหญ่จะเป็นไวรัส .link หรือจะเป็น .lnk ก็เนี่ยครับพอติดมาแล้วก็จะมีอาการประมาณ นี้เลยผมเปิดให้ดูก็คือ ไวรัส สวยแล้วเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขออนุญาต อ๋อนี่ครับขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เหมือนแฟลชไดร์มันจะรวมไป นะครับก็คือเหมือนอย่างไดร์ J ที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ เดี๋ยวขอใช้โปรแกรมนี้แล้วกันนะครับจะได้ ดูกันแบบชัดเจน ว่าไดร์ J เมื่อกี้นี้มัน นี่ครับ มีไฟล์ครับ แต่ว่า พอคลิกเข้าไป ปรากฏว่าบอกว่าเป็นโฟลเดอร์เปล่า โฟลเดอร์นี้เปล่าซึ่งปกติไม่ได้เปล่า ว่าเมื่อกี้ เรายังมองเห็นอยู่ว่า มัน นี่ครับ เห็นไหมครับมันมีงานอยู่ ประมาณจิกกว่าๆเกือบ1จิก จาก362เป็นเนื้อที่ว่าง277ก็คือมันมีงานอยู่แน่นอน ถ้าเรามันเป็นแบบนี้นะอย่าเพิ่งตกใจและอย่าเพิ่งไป format นะบางคนพอเจอกรณีนี้อาจจะแบบ เฮ้ย format ไปเลยตกใจ format เลยเดี๋ยวยังไงใช้ได้อยู่ดีแต่ถ้าลองเป็นงานสำคัญแล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะคิดหนักแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมัน จะต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้นะครับเรา จะมาดูกันว่า มันทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับผม มานี่เลยครับ แล้วมาที่ run หรือบางคนที่แบบ ไม่รู้ว่าจะยังไงก็คือกด Windows กับ R ครับผมจะขึ้นนี่มา พิมพ์ครับ cmd ตามนี้เลย Enter ครับจะขึ้นหน้า dot สีดำๆมาให้เรานะครับเราก็ ดูครับนี่มันบอกว่าเป็นได J เราก็พิมพ์ J colon คุณดูนะครับว่าไดของคุณมันขึ้นว่าไดอะไรถ้าเรามันเป็นได I คุณก็พิมพ์ I แล้วก็ colon เนี่ยพอมาตรงนี้แล้วคุณก็พิมพ์ ง่ายๆครับ A T T R I B ขีด s ที่มาจากคำว่า system นะครับไอตัว attribute นี่ก็คือมันมาจากคำว่า attribute ที่แปลว่าคุณลักษณะ ส่วน s นี่ก็คือเป็น system ขีด h ใช้ตัวเล็กได้ h นี่ก็คือเป็น hidden folder hidden file ขีด r r นี่ก็คือจะเป็นพวกไฟล์ที่เป็น read only แล้วก็ slash s slash d เพื่อให้มันคืนค่า ให้คืนค่าพวกนี้ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ system ไฟล์ hidden folder แล้วก็จะเป็น read only นะ enter ครับผม แล้วก็รอจนมันขึ้นได้ j พอมันขึ้น j colon backslash แล้วก็ตัวนี้ก็คือคุณสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้ นี่แสดงว่าเสร็จแล้วคุณปิดไปเลย แล้วกลับเข้ามาเปิดดู คุณจะเห็นว่า งานเมื่อกี้ที่มันหาย ผมสามารถที่จะเอามันกลับมาได้แล้ว จริงๆ เจ้าตัวไวรัสซ่อนไฟล์นี้มันเป็นเพียงแค่การเหมือนกับเอาผ้าขาวมาคลุมไว้ เหมือนคุณเคยเก็บบ้านเนาะเอาผ้าขาวมาคลุมโต๊ะไว้เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเกาะ แต่ว่านี่ก็เหมือนกัน มันเหมือนกับว่าเอาผ้าขาวมาคลุมงานของเราไว้เพื่อไม่ให้เรามองเห็น พอเราใช้คำสั่งเข้าไป มันก็กลับมามองเห็นอีกครั้งนึง แต่จริงๆ คนไหนที่แบบรู้คอมหน่อย อาจจะมาตรงนี้ก็ได้ครับ เปลี่ยนตัวเลือกหรือ folder option นั่นเอง เข้ามาตรง folder option แล้วก็มาตรง view แล้วก็มาคลิกที่แสดงแฟ้มและโฟลเดอร์ที่ซ่อนไว้ ตอบตกลง มันก็จะขึ้นมา แค่นี้เองครับ แต่ว่าถ้าลองใช้วิธีนี้ก็คือคุณไปเปิดเครื่องอื่นคุณอาจจะมองไม่เห็นสำหรับวิธีนี้ผมว่าหลายๆ คนก็คงจะทำง่ายแล้วก็ทำตามได้เลยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆก็กด Subscribe ไว้นะครับ IT ทริปคอมพิวเตอร์ครับ สวัสดีครับ